โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรากลับมาดูกันกับการสรุปเนื้อเรื่อง 30mm นะครับโดยวันนี้เนี่ยก็เป็น part ที่ เก้า แล้วนะครับผมแต่จริงๆก็ต้องบอกว่า part ที่ เก้า เนี่ยทางญี่ปุ่นออกมาแล้ว สอง ปีที่แล้วนะครับโดยรอบนี้ครับที่จะสรุปกันเนี่ยเป็น mission ที่ หก นะครับนั่นก็คือศึกที่ภูมิภาคน้ำแข็งนั่นเองนะครับหลังจากครั้งที่แล้วเนะเราไปลุยกันมาที่ดวงจันทร์นะครับแล้วก็ฝั่งกองทัพโลกเนี่ยแพ้ไปนะครับครั้งนี้ครับเราจะมาต่อกันจากศึกครั้งที่แล้วเลยนะครับโดยแน่นอนครับว่าก็อย่างที่บอกไปเลยเป็นศึกที่ภูมิภาคน้ำแข็งนั่นเองนะครับโดยงานครั้งนี้เนี่ยครับที่บันไดเนี่ยจัดขึ้นก็คือตอนปี สองพันยี่สิบ เนอะเดือน สิบเอ็ด วันที่ สิบสาม จนถึงเดือน สิบสอง วันที่ สิบสี่ นั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้เลยนะครับโอเคเพราะงั้นทีนี้ก่อนอื่นเลยครับเรามาดูอาวุธแล้วก็ชุดเกราะใหม่ๆที่ออกมากันก่อนดีกว่านะครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีอะไรใหม่กันบ้างเพราะว่าต้องบอกกันครับว่ารอบนี้ ทั้งสองฝ่ายนะครับขนอุปกรณ์ใหม่กันมาแบบครบเลยนั่นเองนะครับผมมาดูกันกับฝั่งกองทัพโลกก่อนละกันนะครับผมอ่ากองทัพโลกเนี่ยครับมีชุดเกราะออกมาใหม่เลยนะสองชิ้นตอนนั้นคือเป็นชุดเกราะของ Rabiot นะครับเป็นรุ่น Commander Type นะครับแล้วก็รุ่น Spy Drone Type Type นั่นเองนะครับผมโดยสองรุ่นนี้ครับนอกจากจะเป็นเกราะเสริมให้กับตัว Rabiot แล้วนะครับจะมีรอยรอยรุ่นใหม่มาให้ด้วยครับโดยตัวที่เป็น Commander Type เนี่ยจะเห็นว่ามีรอยรอยที่เป็นเหมือนกับขุนแมงมุมมาเนอะแล้วก็ตัวที่เป็น Spy Drone Type เนี่ยครับจะให้รอยรอยที่เป็นตัวล้อมานะครับโดยอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมมันไม่ได้ต่อตัว Spy Drone แต่ว่าที่รู้มาเลยก็คือหุ่นตัวนี้เนี่ยครับจะมีความสามารถในการ stealth เพิ่มนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เป็นการ stealth แบบล่องหนนะแต่จะว่าเป็นการ stealth ที่ช่วยตัดตัวเองออกจากเรดาร์นั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้ครับโดยสองตัวนี้ จะมีอาวุธใหม่เหมือนกันเลยคือจะเป็นตัวที่เป็นโล่ทั้งสองอันนั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้ครับซึ่งฝั่งของกองทัพโลกเนี่ยมีใหม่มาทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันตามนี้นะครับส่วนถัดไปนะครับส่วนของฝ่าย Byron นะครับ ต้องบอกว่า Byron เนี่ยครับเนื้อเรื่องตอนนี้เขาค่อนข้างจัดเต็มมากนะครับเพราะฉะนั้นบันไดก็เลยออกของมาให้กับ Byron เนี่ยค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับผมโดยของที่ออกมานะครับผมมีทั้งหมด ประมาณสี่ชิ้นด้วยกันนะครับโดยจะแบ่งเป็นก่อนอีกสองอันตามนี้ครับอย่างแรกเลยครับเป็นเกราะให้กับ cielnova นะครับผมคือ High Mobility Type นะครับแต่ว่าเกราะนี้เนี่ยจะมีสองสีด้วยกันคือสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับแล้วก็เกราะชิ้นนี้เนี่ยมันออกมาถ้าผมจะไม่ผิดประมาณ สองถึงสาม วันนะครับก่อนที่อีเวนต์นี้จะจบลงเพราะงั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะสามารถนำเกราะนับว่าเกราะนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ตอนนี้ได้ไหมนะครับแต่ว่าอาวุธชิ้นนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ cielnova นะครับสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีหุ่นใหม่มารุ่นนึงครับคือเป็น Portanova Marine Type นะครับเป็น Portanova ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาสำหรับการใช้งานใต้ทะเลโดยเฉพาะนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าในศึกนี้เนี่ยครับ มันเป็นทวีปน้ำแข็งเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับจะมีส่วนที่เป็นทะเลสามารถบุกเข้ามาจู่โจมได้เลยมีการใช้งานหุ่นที่เป็นหุ่นใต้น้ำด้วยนั่นเองนะครับจะเป็นตามนี้เป็นที่มาของตัว Portanova Marine Type นะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ได้มีการรีวิวลงช่องไปแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็แน่นอนครับว่ามี Extra Vehicle ลำใหม่ออกมาครับก็คือยานรูปแบบของ Submarine หรือเรือดำน้ำนั่นเองนะครับผมอ่าโดยตัวนี้เนี่ยครับ ต้องบอกว่าฝั่ง Byron คือขนออกมาเพื่อศึกนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นยานที่ทำให้ X-Max เนี่ยครับสามารถเดินทางใต้น้ำหรือทำงานใต้น้ำได้ผ่านการติดตัวอุปกรณ์เสริมเนอะคือเราไม่จำเป็นต้องโม้ให้ตัวหุ่นเนี่ยครับเป็นหุ่นสำหรับใช้งานใต้น้ำเสมอไป ยานลำนี้ครับสามารถที่หุ่นสามารถเดินทางใต้น้ำได้ ติดตั้งอุปกรณ์ใต้น้ำได้ หรือว่า docking เข้ากับหุ่นเพื่อเป็นรุ่นสำหรับการใช้งานใต้น้ำได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมและยานลำนี้ครับยังสามารถแปลงร่างเป็นโหมดสำหรับการจู่โจมได้ด้วยคือการที่ว่า นำหางนะครับมาติดที่หน้ายานเนอะตามภาพด้านล่าง แล้วก็ติดอาวุธเสริมเข้าไปให้กลายเป็นแบบดาบเลื่อยนั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้ครับทำให้ยานลำนี้ก็คือเป็นลำที่สามารถใช้ support ได้ใช้ docking ได้แล้วก็สู้ด้วยตัวเองได้ด้วยนั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้อ่าซึ่ง ตอนที่ docking นะครับจริงๆผมมีรีวิวลงช่องไปแล้ว สาม คลิปนะครับอ่าสามารถเป็น booster เสริมได้นะครับเป็นอาวุธเสริมได้นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมที่ตัวขาตัวแขนได้สำหรับการเคลื่อนที่ใต้น้ำนั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าประกอบแล้วก็ค่อนข้างเข้ากับตัว Portanova มากเลยนะครับอันนี้เนอะเป็นตามนี้ครับโอเคทีนี้นะครับ มาดูเนื้อเรื่องของรอบนี้กันดีกว่านะครับ อ่าเนื้อเรื่องรอบนี้ครับเกิดขึ้นที่ภูมิภาค E นะครับซึ่งเคยมี mention ไว้อยู่นิดนึง แต่ตอนนั้นผมแปลผิดว่าเป็นเขต E เนอะซึ่งภูมิภาค E นะครับเป็นจุดที่อยู่ตรงซีกโลกเหนือนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าก็มีหิมะปกคลุมเยอะมีพายุหิมะเกิดขึ้นแทบตลอดเวลาอยู่ภายใต้น้ำแข็งนะครับแต่ที่นี่ครับมีความลับซ่อนอยู่เลยคือ เป็นที่ตั้งฐานการพัฒนาอาวุธของฝั่งกองทัพโลกนะครับผมนั่นว่าตรงนี้ครับต้องมีเรื่องของการป้องกันมีข้อมูลต่างๆที่สำคัญมากแน่นอนเนอะแล้วก็ถ้าเกิดเราจำกันได้ครับตอนศึกที่ดวงจันทร์ครั้งที่แล้วเนี่ยครับกองทัพโลกมีการเปิด gate ออกมานะครับแล้วก็ส่งหุ่นว้ามาถึงดวงจันทร์ใช่ไหมตรงนี้แหละครับเป็น ศูนย์วิจัยของอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า gate ก็คือตัวนั้นนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่น่ากลัวครับก็คือ ถ้าเกิดจำมาได้ครับศึกครั้งที่แล้วเนี่ยฝั่งกองทัพโลกแพ้ก็จริงนะครับแต่ฝั่งที่เกือบไม่รอดเนี่ยคือฝั่ง Byron เพราะว่าไม่รู้ว่าฝั่งกองทัพโลกเนี่ยมี gate ที่สามารถเปิดวาร์ปมาได้ใช่ไหมครับที่สำคัญเลยคือ หลังจากที่ว่าต่อให้ครั้งนี้แล้วแพ้ไปแล้วก็จริงใช่ไหมครับกองทัพโลกเนี่ยครับเอาข้อมูลการต่อสู้จริง เอาข้อมูลการใช้งานจริงของ gate เนี่ยครับมาวิจัยต่อมาทำต่อจนสามารถซ่อมแซม gate ขึ้นมาได้นะครับทำให้ Byron เนี่ยครับเลยคิดว่าปล่อยไว้ไม่ได้นะครับแล้วก็ใช้ อาวุธใหม่ต่างๆ เตรียมทัพต่างๆเนี่ยเพื่อบุกมายังสถานที่นี้ทันทีนะครับผมจะเป็นตามนี้นะครับทำให้ศึกนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นศึกของฝ่าย Byron ที่ชนะจากครั้งที่แล้วเนอะแล้วก็จะมาบุกต่อในครั้งถัดไปนั่นเองนะครับผมซึ่งมาทั้งทางน้ำแล้วก็ทางอวกาศเลยนะครับจริงๆมันก็ไม่เชิงทางอวกาศนะครับมันเป็นการบุกจู่โจมผ่านวงโคจรนะครับผมจะเป็นตามนี้ครับอ่าโดยหุ่นพิเศษที่โผล่มาในรอบนี้เนี่ยก็แน่นอนว่ามีเหมือนเดิมนะทั้งสองฝั่งเลยก็คือ อย่างแรกครับเป็นหุ่นของฝ่ายกองทัพโลกนะครับคือ Rabiot Snow Combat Type นะครับ Equipment Type โฟร์ นะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะอ่าโดย Rabiot รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาขึ้นมาครับเพื่อใช้ในภูมิภาคเขตพื้นที่หนาว แล้วก็ทำให้สามารถเคลื่อนที่บนหิมะได้โดยเฉพาะเลยนะครับผมโดยตัวนี้ครับมันจะต่างกับ Rabiot ธรรมดาตรงที่ว่าปกติ Rabiot เนี่ยครับจะเป็นหุ่นที่หนักนะครับเคลื่อนไหวอาจจะเคลื่อนไหวได้ช้า แต่ว่าเน้นที่เกราะหนาแล้วก็หนักพลังสูงเป็นหลัก แต่ว่าตัวนี้ครับมีการติดตั้ง booster แล้วก็อุปกรณ์เสริมการลอยตัวครับที่บนตัวเนี่ยหลากหลายจุดมากๆทำให้ หุ่นตัวนี้ครับสามารถ boost dash แล้วก็ hover ลอยตัวเนี่ยครับกลางอากาศได้อย่างรวดเร็วนะครับเพื่อที่ว่าหุ่นเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดินบนหิมะที่มันยวบลงไปกับพื้นเนอะหุ่นสามารถพุ่งทะลุไปได้เลยนั่นเองนะครับผม เป็นในรูปแบบนี้ครับแต่หุ่นตัวนี้ครับแน่นอนว่าถึงมันจะรวดเร็วขนาดไหนครับมันมีข้อเสียคือ อย่างแรกครับเนื่องจากว่ามันมีอุปกรณ์ติดตั้งในตัวเนี่ยที่ใช้พลังงานเยอะมากคือตัว booster เนอะทำให้เรื่องของพลังงานเนี่ยครับมันกินเยอะกว่าเดิมมหาศาลมากๆ แล้วก็ทำให้เวลาทำงานของหุ่นเนี่ยครับลดลงตามไปด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าหุ่นตัวนี้ครับก็มีการติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปคือเป็น Mega Cannon สองกระบอกนะครับที่มีพลังโจมตีรุนแรงมากๆและหุ่นตัวนี้เนี่ยก็คือใช้ speed ในการโจมตีเป็นหลัก hit and run ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้ออกมายืนสู้นานๆเนอะแต่ว่ายิงสู้แล้วก็หนียิงสู้แล้วก็หนีแล้วกลับไปเติมพลังประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นหุ่นเฉพาะของฝั่งกองทัพโลกในตอนนี้นะครับ ทีนี้ฝั่ง Byron นะครับ เราว่าฝั่ง Byron เนี่ยเขาค่อนข้างจัดเต็มกับศึกนี้มากๆเลยคือเขาเตรียมครับ cielnova เป็นหน่วยจู่โจมพิเศษสำหรับภูมิภาคเขตหนาวออกมาโดยเฉพาะนั่นเองนะผม โดยหุ่นตัวนี้ครับ พัฒนาขึ้นมาเพื่อการรบครั้งนี้โดยเฉพาะนั่นเองนะผม เป็นการนำความสามารถของ cielnova แล้วก็ portanova มารวมกันนั่นเองนะครับ โดยจะมีการเพิ่มเรื่องของโมดูลเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องของการใส่ตัวควบคุมต่างๆลงไป ให้หุ่นเนี่ยสามารถใช้งานความสามารถหุ่นสองตัวนี้นั้นได้นั่นเองนะครับผม จะเป็นตามนี้ครับ โดยหุ่นครับ ถ้าอิงจากข้อมูลในเว็บแล้วเนี่ยผมสงสัยเหมือนกันว่ามันคืออะไร เขาบอกว่าหุ่นตัวนี้สามารถสลับเปลี่ยนนะครับ ระหว่างการโจมตีแล้วก็ระหว่างการป้องกันเนี่ยได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผม แล้วก็เป็นหุ่นที่มีพลังในการเคลื่อนที่ครับสูงมากด้วยเช่นกัน แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยสูงมากด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผม จะเป็นตามนี้ครับโดยอาวุธก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะ จะมีดาบเลื่อยนะครับ แล้วก็โล่นั่นเองนะครับผม โดยหุ่นตัวนี้นะครับ เป็นหุ่นสำหรับภารกิจพิเศษครั้งนี้โดยเฉพาะนะครับ เลยทำให้ในเนื้อเรื่องเนี่ยไม่มีคนรู้ข้อมูลเลยนั่นเองนะครับ นั่นแปลว่าหุ่นตัวนี้นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อรบครั้งนี้รบที่นี้เท่านั้นประมาณนั้นเลยนะครับผมถือว่า Byron เนี่ยค่อนข้างที่จะเตรียมตัวมาอย่างเตรียมพร้อมมากๆนะครับกะว่าจะถล่มให้ได้นะครับโอเคทีนี้เรารู้ทัพของทั้งสองฝ่ายแล้วเรารู้หุ่นของทั้งสองฝ่ายเรารู้ของเล่นใหม่ของทั้งสองฝ่ายแล้วเราไปดูกันอีกครับว่าศึกครั้งนี้จะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมโอเค ศึกครั้งนี้ครับเริ่มตอนที่พายุหิมะสงบลงนะครับฝั่ง Byron ครับจู่โจมมาจากสองทางอย่างรวดเร็วนะครับคือจากใต้น้ำนะครับแล้วก็จู่โจมจากชั้นวงโคจรของดาวเทียมลงมานะครับผมพูดง่ายๆคือมาสองทางเลยทั้งบนฟ้าจากที่ไม่ใช่อ่าใช้คำว่า ก็คือเกือบไปถึงอวกาศแล้วล่ะแล้วก็โผล่มาจากใต้น้ำด้วยนะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างรวดเร็วรุนแรงฉับไวมากๆนะครับแล้วก็แต่แน่นอนครับว่าที่ภูมิภาค E เนี่ยครับเรามีในส่วนของฐานทัพกองทัพโลกเนี่ยที่เป็นหนึ่งในฐานทัพที่สำคัญมากๆทั้งมีการวิจัยเรื่องเกตทั้งวิจัยเรื่องของอาวุธลับไว้ใช่ไหมครับทำให้จุดนี้เนี่ยครับเป็นจุดที่การป้องกันของกองทัพโลกครับถือว่าค่อนข้างแน่นแข็งแรงมากๆเลยนะครับผมแต่ว่า ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับคือตรงนี้ผมเชื่อว่าทีมงานเขาน่าจะมีเอี่ยวกันด้านระดับหนึ่งแหละคือฝั่งกองทัพโลกครับไม่สามารถต่อกรกับการบุกใต้น้ำของฝั่ง Byron ได้นะครับผมค่อนข้างคล้ายกับสหพันธ์เลยเนอะซึ่งทำให้ตรงนี้เนี่ยครับฝั่งกองทัพโลกได้ความเสียหายอย่างหนักมากๆเลยนะครับจากการบุกจู่โจมใต้น้ำนะครับอย่างรวดเร็วของ Byron เนอะซึ่งมันหนักขนาดที่ว่า สายสั่งการกองทัพของฝั่งกองทัพโลกเลยครับหยุดไปขณะหนึ่งเลยนั่นเองนะผมถือว่าค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะครับแต่ที่นี่ครับอ่า หุ่นที่เป็นพระเอกในตอนนี้เนี่ยก็คือ Alto White Oak รุ่นปฏิบัติการเขตหนาวนะครับผมโดยตัวนี้นะครับเป็นหุ่นที่ถูกโมขึ้นเพื่อการส่งประกวดนะครับของกิจกรรมที่ญี่ปุ่นเขาเนอะโดยหุ่นตัวนี้ครับเป็นหุ่นรุ่นไร้คนขับของฝั่งกองทัพโลกนะครับแล้วก็จะมีเป็นเหมือนหุ่นติดตามมาสองตัวนะครับผมหุ่นรุ่นไร้คนขับสามตัวนี้นะครับได้ทำการตีโต้กลับมานะครับจนทำให้สถานการณ์การต่อสู้เนี่ยมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีละนิดสำหรับฝั่งกองทัพโลกแต่ก็ต้องบอกว่าฝั่งกองทัพโลกเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบอย่างมากเนื่องจากว่าโดนจู่โจมมาทั้งสองฝั่งแล้วก็ใต้น้ำเนี่ยสู้ไม่ได้นั่นเองนะครับผมรวมถึงยิ่งไปกว่านั้นครับ นอกจากการต่อสู้จะดุเดือดแล้วเนี่ยสภาพอากาศต่างๆครับก็เริ่มที่จะเลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับเพราะอย่าลืมครับว่าเราสู้กันที่แถวๆขั้วโลกเหนือเนอะพายุหิมะต่างๆอากาศต่างๆนะครับผมหิมะถล่มพายุมาน้ำน้ำซัดใส่นะครับทุกอย่างมีผลต่อการต่อสู้หมดนั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้ครับทีนี้ครับอ่า มาจากฝั่งกองทัพโลกเนี่ยส่งเอส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่ง Byron ครับเลยตัดสินใจนำ X-Max รุ่นติดตั้งอาวุธหนักออกมานะครับผมรวมถึงส่ง Ace Pilot ของเขารอบนี้มาด้วยครับที่มีชื่อว่า Portanova อี แปดสิบ นะครับผมโดยตัวนี้ครับมีอาวุธคู่ใจที่ชื่อว่า Rally นะครับ Rally เป็นปืนติดตั้งเดี๋ยวนะผมนึกก่อนอ่าเป็นปืนติดตั้งเลื่อยไฟฟ้านั่นเองนะผมซึ่ง และซึ่ง Portanova E แปดสิบ ตัวนี้เนี่ยครับได้ทำการแฝงน่าจะเป็นการแฝงตัวเข้าไปในพายุหิมะนะครับแล้วก็เริ่มทำลาย Examax ของฝั่งกองทัพโลกครับลงไปทีละตัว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 อย่างรวดเร็วนะครับผมจนสามารถเปิดทางครับให้ทัพ Examax ของฝั่ง Byron เนี่ยครับบุกเข้าไปยังฐานของกองทัพโลกได้นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกครับว่าฝั่งกองทัพโลกถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างเลวร้ายมากนะครับในจุดๆนี้แต่ว่าปัญหาตรงนั้นครับก็คือ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นฐานที่มั่นของกองทัพโลกเนอะเพราะฉะนั้นเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเสบียงต่างๆยุทธภัณฑ์ต่างๆนะครับกองทัพโลกต่อให้บอกว่าโดนบุกอย่างหนักก็ตามครับเขามีตรงนั้นเนี่ยเหนือกว่าต่างกับฝ่าย Byron ที่เป็นฝ่ายนะครับขนทัพจากที่ไหนซึ่งเขาไม่ได้บอกไว้มาบุกถึงตรงนี้ใช่ไหมครับทำให้การต่อสู้เนี่ยครับมันยื้อกันค่อนข้างนานนะครับแล้วก็สภาพอากาศครับมันค่อนข้างเลวร้ายมากๆรวมถึงกองทัพโลกเนี่ยครับก็ ทุ่มสุดตัวนะครับเพราะว่าตรงนี้มีทั้งเกตมีทั้งฐานทางลับใช่ไหมครับถ้าเกิดไม่ทุ่มสุดตัวป้องกันเนี่ยคือก็เหมือนจะแพ้ไปแล้วใช่ไหมครับทำให้กองทัพโลกเนี่ยต่อให้สถานการณ์สิ้นหวังขนาดไหนครับก็พยายามโต้กลับเต็มที่นะครับผมจนสุดท้ายครับ Byron เนี่ยบุกไปถึงด่านป้องกันสุดท้ายของกองทัพโลกเรียบร้อยแล้วนะครับไปถึงตรงนั้นเรียบร้อยแต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าทรัพยากรนะครับแล้วก็สภาพ Examax เนี่ยครับมันไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะครับสุดท้ายเนี่ย Byron เลยต้องยอมทิ้งโอกาสในการทำลาย gate กองทัพโลกครับแล้วก็ถอยออกไปนั่นเองนะผมทำให้กองทัพโลกครับ ถึงแม้ว่าจะเสียทหารไปเยอะมากๆเสีย Examax ไปเยอะมากๆแต่สุดท้ายครับเขาก็สามารถป้องกันเทคโนโลยีของ gate ได้นั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นชัยชนะที่ ค่อนทุ่มสุดตัวมากทั้งสองฝั่งนั่นเองนะผมจะเป็นตามนี้ครับแน่นอนครับว่าศึกครั้งนี้ก็จบลงที่ว่า Byron นะครับสามารถทำลายกองทัพโลกได้มหาศาลเลยแต่ว่าก็ต้องถอยกลับไปนะครับส่วนกองทัพโลกครับถึงแม้ว่าจะสูญเสียไปอย่างมากก็ตามครับแต่ก็สามารถปกป้อง gate เอาไว้ได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้ครับซึ่ง ส่วนของคะแนนนะครับถามว่าทำไมมันถึงสูสีขนาดนี้เพราะว่าจากคะแนนเนี่ยบอกว่าแข่งกัน สี่แสนสี่หมื่น คนเนอะคะแนนต่างกันแค่ไม่พันกว่าคนเท่านั้นเองนะผมจะเป็นตามนี้นะครับแต่ว่าศึกนี้ได้เป็นศึกที่ค่อนข้างสูสีมากๆนั่นเองนะผมจะเป็นตามนี้ครับโอเคทีนี้เราก็จบลงไปกับอีกศึกอีกศึกหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นศึกสำคัญมากๆของทั้งฝั่งกองทัพโลกแล้วก็ทั้งฝั่ง Byron นะครับรวมถึงศึกนี้นะครับเป็นศึกที่ ใช้คำว่าเป็นศึกที่จบบทที่หนึ่งของ 30mm เลยก็ได้นั่นเองนะผมเพราะว่า ตอนนี้ครับจะเป็นตอนสุดท้ายที่เรามีแค่สองฝ่ายคือกองทัพโลกก็ Byron นะครับเพราะว่า ศึกถัดไปนะครับจะเป็นการเข้ามาของทัพที่สามก็คือแม็กซิออนนั่นเองนะผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยได้ดูรีวิวแม็กซิออนหมดไปแล้วล่ะจะเห็นว่ามีหลายตัวมากๆแล้วก็แต่ตัวเท่กันสุดๆรวมถึงสเปคของเขาเนี่ยหุ่นของฝั่งแม็กซิออนสเปคถือว่า over spec มากๆเมื่อเทียบกับทั้งฝ่าย Byron แล้วก็ทั้งฝ่ายกองทัพโลกนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นครับ ตอนนี้เนี่ยเราจบกันที่บทที่หนึ่ง 30mm นะคือการต่อสู้ระหว่างกองทัพโลกแล้วก็ Byron นะครับ บทถัดไปครับเราจะมาพูดถึงกองทัพกองทัพที่ สาม ของซีรีส์นี้กันคือแม็กซิออนนะครับว่าเขาเป็นใครเขามาจากไหน เขาสามารถทำอะไรได้ แล้วหุ่นที่ over spec เนี่ยที่ผมรีวิวไปเนี่ยถึงแม้ว่าตัวมันจะดูหน้าตาแบบโอ้โหเป็นซามูไรเป็นนินจาสุดเท่ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วสเปคเนี่ยครับมันน่ากลัวน่าเกรงขามแล้วก็โหดร้ายขนาดไหนนั่นเองนะผมจะเป็นตามนี้ครับโอเคเพราะฉะนั้นวิดีโอวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วนะแล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย